โอ้โหแกนี่มันตายยากยิ่งกว่าแมลงสาบซะอีกไอ้แก เพราะฉะนั้นรอบนี้ฉันจะเอาให้ชัวร์ว่าหัวแกหลุดออกจากบ่าไปเลย บิ๊กใจเย็นๆพ่อว่าลูกน่าจะทำงานมากเกินไปจนเห็นภาพหลอน โอ้โหฉันหลอนล่ะ แล้วแกคิดว่าฉันรับจ็อบห้างานเพราะว่าใครแล้ววะ ตั้งแต่ที่แกย้ายเข้ามาแกก็เรียกฉันว่าไอ้ปรสิตพอฉันไปหางานเพิ่มก็บอกว่าฉันไม่ใส่ใจครอบครัวแล้วพอฉันทำงานอยู่บ้านก็เรียกฉันว่าไอ้เกาะเมียแดก และฉันก็ได้แต่ทนเพราะว่าพวกเขารักแก ฉันบอกตัวเองว่าฉันทนได้ จนกระทั่งแกถอยรถทับมอนตี้ และนั่นแหละทำให้ฉันคิดได้ ถ้าชีวิตนี้แกไม่มองฉันเป็นคน นั่นฉันก็ไม่ต้องเป็นอ้าว โอ้โอ้ อ๋อฉันเข้าใจนายดีเลยเพื่อน ฉันเข้าใจนายดีเลย โอ้โอ้โอ้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนสุดท้ายในสายตาพวกเขาเราก็ไม่เคยดีพอเออเออ แล้วสุดท้ายเราก็เปลี่ยนและเปลี่ยนจนไม่เหลือตัวเองอีกต่อไป ไม่ไม่เป็นไรหรอกนายไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกโอ้ไม่ไม่ไม่มันแย่มากๆฉันไม่มีอะไรเลยเพื่อนบ้านครอบครัวหรือแม้แต่ชีวิตฉันเองก็ไม่ใช่ของฉัน